สบายดีท่านผู้ชมเมืม่อนี้ก็มาบมอพ่อกันอีกแล้วกับซ่องแล้วแต่อารมก่อนจะไปหับชมคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าทาง y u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  e เมื่อนนี้เฮาก็มีผลิตภัณฑ์ที่จะมารีวิวเนาะ นั่นก็คือน้ำยาวีคาถ้าม็นอานพิษก็ขอโทษขออภยัยเนาะน้ำยาวีคานี่มันซื้อมาในราคาห0 0 0ิกิีบวิธีใช้น้ำยาสนิดนี้ก็คือสีน้ำยาเซบอนที่ต้องการทำความสะอาดแช่ไว้ประมาณ30วินาทีหลังจากนั้นล้างออกโดยน้ำอัดฉีที่มีความดันแหง้งน้ำยาชซนิดนี่มันในนำให้ใส้เคียงคูกับ ไดเอทสีดเพื่อได้ับผลที่ดีที่สุดผลประโยชน์แมนทำความสะอาดส่วงรางจากรรถล่างรถละบริเวณต่างๆที่ตกคาาเหลืองของรถคำเตือนแมน่น 1. ห้ามกินหรือซูบดม 2. ห้ามบลใอยเด็กน้อยเข้าใกล้บริเวณซีจา 3. ระวังบ่ให้เข้าตาหรือทึกผิวหนังดน ซีอ่านคำแนะนำให้ละเอียดก่อนนำไส้หลังจากที่เอาหูวิธีไสหูผลประโยชน์หูคำเตือนแล้วเฮาก็ลงมือปฏิบัติตัวจริงกันเลย Bueno. การปฏิบัติตัวจริงของเขากจบลงเพยงท่นนี้ก่อนเขาจะไปหับสมผลที่ได้หับของน้ยายาเซนินนี่เขาก็มาสมหปภาพก่อนที่เขาจะใส่น้ํายาเนาะจะสังเกตเห็นได้ว่ามีค่าฝังแน่นติดตามจากรถเป็นจํานวนลายติดมาบทตํมกว่าห้าปีผลที่ได้หับจากน้ํายาเซนเนนี่แม่นดีในระดับหนึ่ง ซึ่งการลงมือปฏิบัติตัวจริงของคอยนั่นแมน่นบดไใซ์เครื่องอัดสีดซึ่งผลประโยชน์ที่ออกมาก็บดไรร้อยเปอซตามที่ระบุไว้ในข่างกลองว่าควรต้องใส่กับเครื่องอัดสีดเพื่อมีประสิทธิภาพที่สูงสุดมาฮอตตอนนี้การรีวิวของเขาก็จบลงเพียงเท่านี้ ท่านใดที่มีความคิดความเห็นใดก็สามารถคอมเมนต์วาวิดีโอนี้ได้เลยและก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการฮ็้วิดีโอต่อไปน้ำเนนะอขอขอบใจ